21,270 เหรียญ10 สตางค์นะคะ แล้วเราคิดค่าเช่าบ้านในราคานี้เนี่ย เราจะหาคนเช่าได้ไม่ยากเลย เพราะว่าบ้านในซอยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าถึงว่าทำไมการลงทุนบ้านให้เช่าเนี่ยถึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ ตอนนี้แหม่มมีธุรกิจบ้านเช่าที่อเมริกาอยู่หลังหนึ่งใช่ไหมคะ จากที่ตอนนั้นเราซื้ออยู่เอง แล้วก็เนื่องจากด้วยหน้าที่การงานของสามีทำให้เราต้องย้ายไปอยู่ที่รัฐอื่น แล้วเราก็ไม่อยากจะขายบ้านหลังนั้น เพราะว่าเราเสียดาย แล้วก็สามีก็คิดว่าอีกหน่อยอาจจะกลับมาเกษียณที่รัฐฟลอริดา เพราะว่าเขาก็ชอบอากาศที่ฟลอริดาเนาะ ก็เลยตัดสินใจปล่อยให้คนเช่า ซื้อบ้านหลังนั้นนะคะ ซื้อมาในราคา 322,500 เหรียญ บ้านหลังนั้นน่ะมีขนาด 2,200 square feet 4 ห้องนอน ห้องน้ำเนี่ยมันจะมี shower ทุกอันนะคะ ก็คือเป็น full bathroom 3 ห้องน้ำเลย แต่ว่าห้องน้ำข้างบนเนี่ยมันจะเป็นขนาดเล็กมากนะคะ แต่เขาก็ เป็นบ้าน 1 ชั้นครึ่งนะคะ ไม่เชิงบ้าน 2 ชั้นเนาะ มันจะเป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็จะมีชั้นลอยอีกชั้นหนึ่ง ชั้นลอยเนี่ยก็จะมี ห้องนอนอยู่ข้างบนนะคะ ห้องนอน 2 ห้องนอน ห้องน้ำเล็ก 1 ห้องน้ำ แล้วก็จะมี บริเวณ hallway เล็กๆ ปกติเวลาเราเลือกซื้อบ้านเนี่ย ก็จะแนะนำให้ซื้อที่มีขนาดอย่างน้อย 4 ห้องนอน แล้วก็ 2 ห้องน้ำขึ้นไป เพราะว่าตาม standard เนาะ ครอบครัวทั่วๆไปก็จะมีลูกเฉลี่ยครอบครัวละ 2 คนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมีห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ 1 ห้องนอน ห้องนอนอีก 2 คนไว้ให้ลูก 2 คน แล้วก็อีกห้องนอนอีก 1 ห้องนอนเผื่อไว้ให้เป็น guest bedroom นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ common เลย บ้าน 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจะเป็นบ้านลักษณะที่ค่อนข้างจะมาตรฐานพรีเมียมนะคะ ที่บอกว่าบ้านขนาด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนี่ยเป็นมาตรฐานพรีเมียมก็เพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ก็คือคนจะหาดูบ้านที่ไซส์ประมาณนี้ก่อน ซึ่งอย่างเวลาแหม่มเลือกซื้อบ้านเนี่ยก็จะเลือกซื้อบ้านที่มีขนาดประมาณนี้นะคะ ก็คือ 2,000 ประมาณ 2,200 square feet ถึงประมาณ 2,500 square feet ไม่เกินนี้เพราะว่าเราไม่อยากได้บ้านที่หลังใหญ่เกินไป เนื่องจากว่าเราเป็นคนไม่ค่อยชอบทำความสะอาดบ้านเนาะ พูดตรงๆเลยนะ เป็นคนขี้เกียจแล้วก็ คือถ้าบ้านหลังขนาดเนี้ยเราทำความสะอาดอาทิตย์ละ 2 ครั้งอะมันก็โอเค ครั้งหนึ่งใช้เวลาถ้าทำความสะอาดทั้งบ้านนะคะ ก็ประมาณ 2 ชั่วโมง ปกติทุกวันเราก็จะดูแลบ้าน ก็จะทำความสะอาดทุกวันอยู่แล้วนะทำความสะอาดครัวพื้นอะไรเงี้ยก็แทบจะทุกวันแต่ว่า ถ้าอย่างแบบ clean แบบจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำประมาณอาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะฤดูที่ถือว่าเป็น high season สำหรับตลาดบ้านนะคะ ก็คือช่วง summer เพราะว่าช่วง summer เนี่ยจะเป็นฤดูกาลที่คนจะย้ายบ้านกันค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะครอบครัวทหารหรือว่าครอบครัว civilian ที่ทำงานให้กับ รัฐบาล contractor อะไรพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะย้ายบ้านกันในฤดูร้อนทำให้ฤดูร้อนเนี่ยตลาดบ้านก็จะเริ่มคึกคักขึ้นมาอีก ช่วงนี้นะคะก็จะเริ่มมีคนโพสต์ลงขายบ้านซื้อเตรียมหาซื้อบ้าน หรือแม้แต่เช่าบ้าน ถ้าอย่างครอบครัวทหารหรือว่า contractor ที่เขายังไม่อยากจะ ซื้อบ้าน เพราะว่ายังไม่อยากจะปักหลักฐานอยู่ที่นี่หรือว่าคิดว่ามาอยู่แค่ 2-3 ปี temporary ก็เลยไม่อยากจะซื้อบ้านเขาก็จะเช่าบ้านกันอยู่นะคะ และแน่นอนว่าบ้านขนาด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำก็จะเป็นบ้านที่ ขายดีแล้วก็หาคนเช่าได้ง่ายอีกเช่นกันค่ะ ที่บอกนะคะว่าเนื่องจากว่าบ้านขนาด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาดไซส์ประมาณ 2,200 square feet ถึง 2,500 square feet ก็จะค่อนข้าง popular นิดนึง เพราะว่าจะถือว่าเป็นบ้านขนาดกลาง ราคาขนาดกลางคือไม่สูงมาก แล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไป ไม่ขนาดไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป ทำให้ราคาเข้าถึงง่ายสำหรับคนทั่วๆไปนะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทำเลบ้านค่ะ แล้วอย่างบ้านที่เราซื้อเนี่ยก็คือถือว่าอยู่ในทำเลที่area ค่อนข้างดีนะคะ อยู่ติดกับ โรงเรียนประถมที่ มีชื่อของเมืองนั้นนะคะโรงเรียนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ ขึ้นชื่อเรื่องกฎระเบียบ แล้วก็ความปลอดภัย แล้วก็คะแนนวัดผลระดับจังหวัดของเด็กโรงเรียนนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับอันดับต้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านใน area เนี้ยก็จะมีก็ราคาก็จะค่อนข้างที่จะโฮนิดนึงจริงแล้วบ้านในซอยบ้านที่เราปล่อยให้เช่าเนี่ยนะคะ คือตอนนี้ราคาเช่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,700 up นะคะ อันนี้คือบ้านขนาด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ขนาด แล้วก็ขนาดประมาณ 2,000 square feet ขึ้นไปเนาะ ค่าเช่าก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,700 ขึ้นไป แต่ว่าบ้านเราเราไม่ได้คิดแพงขนาดนั้นนะคะ แล้วก็คิดค่าเช่าคนเช่าตอนนี้เราขึ้นมาอีกนิดหน่อยแค่ 50 เหรียญใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่าเช่าเราก็จะอยู่ที่ 549 บาทประมาณนั้นนะคะ คือไม่ได้ขึ้นเยอะนะ ที่ฟลอริดาเนี่ยคือเขากำหนดให้ ทำสัญญาเช่าบ้านปีต่อปีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าถามว่าเราอะสามารถที่จะ up ราคาขึ้นหลังจากที่สัญญาปีนี้หมดเราทำได้ แต่เราก็ไม่อยากทำเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะแบบ ไปแบบขูดรีดกับคนเช่าเยอะเนาะแล้วคนที่เขาเช่าบ้านเราปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นอาจจะอยู่ยาวได้ถึง 5-6 ปีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งต่างจาก ทหารสัญญาบัตรถ้าอย่างทหารสัญญาบัตรเนี่ยคือเขาจะอยู่ที่หนึ่งประมาณ 2-3 ปีไม่เกินนี้แล้วเขาก็จะย้ายอีก แต่คนเช่าเรารายนี้ใช่ไหมคะ คือดูเหมือนว่าเขามีโอกาสที่จะอยู่ที่นี่ยาวต่อไปถึง 5-6 ปี ถ้าเขาเช่าบ้านเราต่อเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาลูกค้าใหม่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ หาลูกค้ามันไม่ใช่หน้าที่เราหรอกนะ เพราะว่าเราจ้างผู้จัดการแล้วเราก็ต้องเสียค่านายหน้าให้เขาอยู่แล้วใช่ไหมพูดถึงว่าบ้านหลังนี้ถ้าเราจะขึ้นราคาสมมุติว่าคนเช่าคนนี้ออกไปใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเรา ต้องหาคนเช่าคนใหม่ แล้วเราคิดค่าเช่าบ้านในราคานี้เนี่ย เราจะหาคนเช่าได้ไม่ยากเลย เพราะว่าบ้านในซอยค่ะ อย่างที่บอกว่าคือค่าเช่าขั้นต่ำ 2,700 บาทขึ้นไปแล้วตอนนี้นะคะ พูดกันถึงเรื่องกำไรจากค่าเช่าบ้านนะคะ ถามว่าจริงๆ ปีที่ผ่านมาคือเคยพูดไปอยู่ในคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ว่าปีที่ผ่านมาเราไม่ได้กำไรเลย โอเค สรุปว่าค่าเช่าบ้านนะคะของปีที่แล้ว เรามี revenue อยู่ที่ 30,000 กับ 40 ดอลลาร์นะคะ อันนี้เป็น revenue ก็คือรายได้จากค่าเช่าของทั้งปีก่อนหักค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็เรามีค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราจ่ายไป จากการเช่าบ้านปีที่แล้วนะคะ มีค่าบำรุงรักษาไปทั้งหมด 8,769 เหรียญ 90 ดอลลาร์ 90 สตางค์ US ดอลลาร์หรือ 961,000 ค่าบำรุงรักษา 8,769 เหรียญ 90 สตางค์เนี่ย ก็จะหักเป็นค่าจ้างบริษัทที่เราจ้างดูแลอยู่นะคะ 3,153 บาทของทั้งปีเลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ 3,153 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะของทั้งปี เพราะฉะนั้นอีกที่เหลือ 5,616.90 สตางค์ US ดอลลาร์นะคะ อันนั้นจะเป็นค่าบำรุงรักษาที่เราต้องจ่ายซ่อมไป คือจริงๆอ่ะถ้าเราประหยัดค่าบำรุงรักษาไปได้ใช่ไหมคะ ตรงนั้นนะมันก็จะเป็นกำไรของเราแต่ตอนนี้นะคะเราก็มี net income หลังจากหักค่าใช้จ่ายไปแล้วเนาะอยู่ที่ 1,270 เหรียญ10 สตางค์นะคะ สามีเราก็บอกว่าเอ้ยอยากจะแบบจ่ายค่างวดให้มันเร็วขึ้นดีไหมเราจะได้ปิดบ้านเร็วกว่ากำหนด แต่เราก็บอกว่าอย่าดีกว่าค่ะ เพราะว่าคือตอนนี้เราทำไว้เป็นธุรกิจบ้านเช่าใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถนำจำนวนหนี้ที่เราเป็นหนี้แบงก์อยู่อะ เอามาหักภาษีลดหย่อน เอามาลดหย่อนภาษีได้ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเราปิดบ้านแล้วใช่ไหมคะ คือบ้านเราไม่มีหนี้แล้ว โอเคว่าเราจะได้รายรับเป็นกำไรก็จริง แต่ทีนี้สมมติว่าเราก็ถือว่าเราจะมีรายได้เพิ่มอีกปีละ30,000เหรียญใช่ไหมคะ30,000 30,000กว่าเหรียญ แล้วเงินตรงนั้นอ่ะเราต้องไปเสียภาษี ถ้าจะพูดถึงว่าโอ๊ยหักภาษีแล้วมันก็ยังเหลือกำไรอยู่ถูกต้องค่ะ แต่ทีนี้คือเงินค่าเช่าบ้านเนี่ย เวลาเราจ่ายภาษีอ่ะ คือเขาคิดรวมภาษีทั้งปีของครอบครัวนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะค่าเช่าบ้าน ก็คือเขาจะต้องเอารายได้จากตรงนี้ไปรวมกับรายได้ทั้งปีของสามีเรา แล้วก็รายได้ของเราด้วย แล้วก็รายได้จากการลงทุนทั้งที่เรากับสามีลงทุนในตลาดหุ้น คือของเราอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้มีเงินเยอะอะไรเงี้ย แต่ของสามีอ่ะคือเขาเป็นจำนวนเงินค่อนข้างสูงเนาะ ถ้าเอารายได้ทุกทางของทุกคนในบ้านมารวมกัน มันก็จะทำให้เราต้องเสียภาษีใน bracket ที่สูงขึ้น ตามระดับรายได้ที่เขาวางไว้นะคะว่าถ้าคุณมีรายได้ปีละเท่านี้ คุณเสีย tax กี่เปอร์เซ็นต์ มีรายได้ขึ้นมาอีกเป็นเท่านี้ คุณต้องเสีย tax เพิ่มเท่านี้ คือสรุปก็คือ ก็จะทำให้เราเสียภาษีเยอะขึ้นก็หวังว่าปีนี้เนี่ยน่าจะค่าบำรุงรักษาน่าจะน้อยลงจะว่าไปแล้วเนี่ยจำนวนรายได้หลังหักจากหักค่าใช้จ่ายแล้วอ่ะถือว่ามันครอบคลุมรายจ่ายที่เราต้องจ่ายก็คือค่าบ้านรวมทั้งค่าประกัน แล้วก็ จะมีค่าส่วนกลางด้วยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือมันก็ครอบคลุมอยู่นะ คือถ้าถามว่าถ้าเราไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมบ้านอ่ะ ไอ้ตรงเงินจำนวน 5-6 พันนั้นน่ะ มันก็คือกำไรของเรา แล้วถ้าเราไม่ต้องจ้าง ไม่ได้จ้างผู้จัดการมาดูแลบ้านเนี่ย อีก 3,000 กว่าเหรียญเนี่ย ก็จะเป็นเงินรายได้ของเรา แต่ทีนี้เรายอมเสียเงินที่จะจ้างผู้จัดการเพื่อที่ว่า เพราะว่าเราสองคน คือสามีก็ทำงานหนักอยู่แล้ว งานเขาก็ค่อนข้างเครียดนะคะ แล้วก็อย่างตัวเราเองเนี่ยเราทำงานพาร์ทไทม์ก็จริง แต่ว่าเราต้องดูแลลูกๆด้วย สามีก็ช่วยเราดูแลลูกด้วย คือ มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะ เราจะไม่มีเวลาที่จะมาดีลกับปัญหาจุกจิกจุกจิก เดี๋ยวคนเช่าโทรอุ๊ย อันนู้นเสีย อันนี้เสีย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ หรือ ทำพวกบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรพวกนี้ก็คือเราก็เลยยอมเสียเงินตรงนี้จ้างบริษัทมาทำให้ดีกว่า ถ้า เราปล่อยให้คนเช่าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ มันก็จะดีตรงที่ว่ามีคนจ่ายค่าบ้านให้เราทุกเดือนทุกเดือน แล้วถ้าปีไหนโชคดีเราไม่ต้องเสียค่าบำรุงรักษาเยอะ โอเค เงินส่วนนั้นมันก็ถือเป็นเงินรายได้เป็นกำไรของเรา เราก็ต้องดูด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายผู้เช่าบ้านของเราเนี่ย เป็นใคร ทำอาชีพอะไร อีกข้อหนึ่งที่ เราเลือกทำเลนะคะ ใช้เลือกทำเลก็คือเราอยู่ใน area ที่เป็นค่ายทหาร เพราะว่าสามีเราเป็นทหารใช่ไหมคะ แต่อย่างของเราโอเค เราเป็น military community เราเป็นครอบครัวทหาร เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราก็ต้องหาบ้านเช่าที่ มัน support ครอบครัวทหาร แล้วก็อยู่ในบริเวณที่อยู่ในเมืองอยู่ในบริเวณที่มีค่ายทหารอยู่แล้ว ซึ่งจะทำให้เราหาคนเช่าบ้านด้วย เพราะอย่างที่บอกว่า ทหารจะมีการโยกย้ายทุกปีทุกปีเลยนะคะ คือไม่ได้หมายความว่าเราต้องย้ายบ้านทุกปีนะคะ แต่ว่าคือจะมีคนที่ย้ายบ้านทุกปีทุกปี แต่ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหน คนครอบครัวหนึ่งจะอยู่ที่ไหนกี่ปี อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ได้ assignment ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วที่เราคิดว่าการลงทุนทำบ้านเช่าที่ฟลอริดามันค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับเราก็คือ ราคาบ้านที่ฟลอริดาเนี่ยมันไม่ได้สูงมากเหมือนราคาบ้านที่แคลิฟอร์เนียหรือว่าที่บอสตันนิวยอร์กใช่ไหมคะ อย่างบ้านที่เราปล่อยให้เช่าเนี่ยขนาด 2,200 square foot เอ้ย ขนาด 2,200 square feet 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ราคากลางของบ้านขนาดนี้ที่ในเมืองที่เราอยู่ที่ฟลอริดาใช่ไหมคะ ก็จะประมาณ 500,000 เหรียญ อันนี้คือเป็นราคากลางๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่บอสตันเนี่ย ราคาบ้านขนาดนี้ก็จะราคาประมาณ 900,000 เหรียญ ก็คือแพงเกือบเท่าตัวเลยนะคะ ถ้าใครสนใจธุรกิจเช่าบ้านนะคะ ก็ต้องศึกษาดูว่าราคาบ้านในละแวกนั้นอ่ะมันราคาเท่าไหร่ บ้านสองหมู่บ้านติดกันเนี่ยบางทีราคาก็อาจจะต่างกันพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยคือบ้านบริเวณข้างเคียงในซอยบ้านเดียวกันเนี่ยคือราคาประมาณเท่าไหร่ บางทีซอยด้านหน้าอาจจะแพงกว่าซอยด้านหลังก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างก็คือเราก็ต้องดูว่าบริเวณนั้นน่ะ สภาพแวดล้อมเป็นยังไง คนเช่าบ้านหรือว่าคนที่เขาซื้อบ้านอยู่ในบริเวณนั้นน่ะมีอาชีพอะไรเป็นลักษณะครอบครัวแบบไหน เราก็ดูว่าในบริเวณบ้านนั้นน่ะมีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง คือปัจจัยเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ มันจะช่วยแบบพยุงราคาบ้านให้มันสูงขึ้นในอนาคตได้ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะต้องดูว่ากลุ่มเป้าหมายคนเช่าบ้านเราอ่ะเป็นแบบไหน ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับ คุณผู้ชมที่มีความสนใจที่จะทำบ้านเช่าไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย